สุดยอดพ่อแม่สุดเกรียนที่ถ่ายภาพล้อเลียนลูกๆได้อย่างฮา สวัสดีค่ะพูดถึงการถ่ายภาพตัวเองหรือว่าที่เรียกว่าเซลฟี่นะคะแล้วก็โพสต์ภาพลงบนโลกโซเชียลถือเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นแต่พ่อแม่บางคนนะคะอาจเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกดีจึงขอล้อเลียนท่าทางของลูกๆบ้างความฮาก็เลยบังเกิดแบบนี้ล่ะจ้าไปดูกันเลย อันดับที่ 15 ขโมยลิปสติกลูกมาใช้ เนียนเลยนะคุณพ่อ 14 แม่ลูกหน้าเหมือนกันมากๆ 13 นับถือในความพยายามของคุณพ่อเลยนะคะ 12 เมื่อลูกสาวโพสต์ภาพเซ็กซี่ลงโซเชียลคุณพ่อมีหรือจะอยู่นิ่งเหมือนทุกอย่างนะคะแม้กระทั่งลายที่พุง 11 เซ็กซี่ใช่ไหมล่ะ 10 เลียนแบบได้เป๊ะมากๆเลยค่ะ 9 เมื่อพ่อแม่เห็นฉากสวีวีวีของลูกนะคะก็ต้องจัดการซะหน่อยยากจังเลยแฮะท่านี้ 8 งานชู2นิ้วจิกเท้าก็มาด้วยนะจ๊ะ 7 แม่นำเสื้อผ้ามาใส่ซะเลยจะได้ดูเหมือนลูกชายมากขึ้นไปอีก 6 เมื่อลูกถ่ายภาพโอบกอดกับแฟนคุณพ่อก็ทำบ้าง ช่างสรรหานะคะสีผม 5. ทำท่านี้แล้วดูเท่ดีนี่นา 4. ครอบครัวสายดาร์กถ่ายแนวเท่ๆดำๆมืดๆ 3. ทำไมต้องเกรงปากแบบนี้ด้วยล่ะ 2. ลูกมุ้งมิ้งกับแฟนพ่อแม่ก็เอาบ้างสิจ๊ะ 1. ลูกมีรูปสักรูปมีดที่แขนพ่อก็มีเหมือนกันนะอุ่ย ค่ะก็ขำขันกันนะคะสำหรับภาพถ่ายเซลฟี่ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะล้อเลียนลูกๆก็ไม่แน่นะคะบางทีใครที่ลงรูปแบบรัวๆนะคะก็ระวังกันด้วยคุณพ่อคุณแม่ของคุณอาจจะลอกเลียนแบบแบบนี้ก็เป็นได้นะจ๊ะ อ๋อถ้ามีแล้วก็นำภาพมาอวดกันบ้างนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะคะและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปอ๋อและอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะมีคลิปต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันสวัสดีค่ะ